มาคุกเถอะข้างบนเอามาคนตายก่อนไหม
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ อยู่ที่บ้านเติมโชคลาภบ้านป้าอ้วนนะฮะ อัปเดตการปูกระเบื้องเช้านี้นะฮะ
เขา
จะเป็นคนยกหรือว่าจะเป็นคนที่ตัก
ว้ายห้าอะไรก่อน หกและเจ็ดอย่างนี้นะ เต็มเลย เอาเอาเอา เก้า เออเออเออ เจ้าเป็นผู้ชายเจ้าเฮ็ดไปเลย เจ้าก็เป็นผู้หญิงแบบนี้แหละ เท่าไหร่ ของพี่รอบหนึ่งบอก
เดี๋ยวสอง เก้าห้า ต้องน้ำแนว อืม แนว
เอาปูนหมด
ครับ ครับ โอนออก
ปูน ปูนบ่มีบ่
มันมันก็เป็น
อ่ะปิดก่อนปิดก่อน
สินค้าที่มันส่งไปถึงลูกค้าแล้วทีนี้เราก็ไม่รู้จะ ติดต่อเขายังไงเนาะ
ชุดเดียวชุดเดียว
วันนี้เป็นวันส่งรายงานวันสุดท้าย
บอก
ทั้งรายงานที่เป็น paper ที่เป็นกระดาษ
อื
กับรายงานที่เป็น
ม
เออนี่แหละนี่แหละนี่ปูเอาไฟแช็กมาซี่นี่แหละอ่ะเซิร์ฟ
ในอยู่ ในแอปอสมสมาร์ท
อื
จะต้องไปบ้าน
ม
อืมนี่แหละ
สมาชิกที่เราดูแลอยู่ที่ตรงข้ามฝั่งลานองค์ปู่
ร้านขายกล้วยทอดอะนะ
สองอังบ่
ร้านกล้วยทอดแล้วก็มีร้านเอมีบ้านอยู่ข้างในอีกหลังหนึ่ง
เออบ้านข้างในค่อยมองเห็นแสงไฟอยู่
อืม
นั่นแหละต้องเดินเข้าไปประมาณ สี่ห้า กิโล
เดี๋ยวไปวันไหน
วันนี้ต้องส่งภายในวันนี้เนี่ย
เออไม่ไม่ค่อยจะค่อยจะตามไปดูว่ามีบุญไปแอบอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเคยเห็นมันข้ามไป
เออ อ๋อไปตามหามีบุญ
แม่ดาอยากไปตามหามีบุญบอก
เออ เออสงสัยเพราะว่าเคยเห็นมันข้ามไปหรือว่ามันอยู่แถวๆนี้เนี่ยจำปาวันนั้นก็เหมือนจะข้ามไปนะ
อืม
อืมอยากไปตามหาลูก
เผื่อว่าเขาอาจจะไปหลบอยู่บ้านนู้น
เขาไปสร้างครอบครัวใหม่หรือเปล่า
อ่า นี่มันเป็นหมันทำหมันแล้ว
ก็ทำหมันก็อยู่กันแบบว่าไอ้นี่ไง
เออ
อยู่ซื่อๆเหรอ
เอออยู่กันแบบเราอยากมีเพื่อนมีอะไรอยู่
พี่น้อง เออ
อยู่แบบเพื่อน
อย่างนี้เนี่ย
เป็นหมู่กัน
คู่คิด
เออ
เออ
เราก็จะได้ไม่เหงาเราไม่ได้ว่าเออเราต้องมีลูกมีอะไรได้ล่ะ
แบบว่าเผื่อว่าเขาจะงอนว่าแม่ไม่รักแล้วแม่มีลูก
อืม
มีลูกหลานเยอะ
เยอะเออลูกเยอะแล้วไม่สนใจเขาแล้ว
อืม
เออเขาอาจจะงอนหนีไปแบบนี้นะ
อ่านเข้าใจแมวได้พี่น้องเอ้ย
อ้าวจริง <laughs> บ้านนั้นเขายังก่อนที่เขาจะหายไปนะเขายังนอนดูอยู่ว่าเออทำไมทำไม
มีใครมาอยู่เต็มบ้านเขาเลย
เออทำไมมีใครมาอยู่เต็มบ้านทำไมแม่ไม่รักเราทำไม ปล่อยให้เรา
เมื่อก่อนเราเคยโดดเด่น
เงียบเหงาเออประมาณนี้นะ
เคยเป็นคนที่
โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ถูกรักอันดับหนึ่ง
อ๋อ
แต่เพียงตัวเดียว
จบแล้ว
ทั้งทั้งที่เขามาก่อนใครใคร
อืม ตอนนี้มีใครต่อใครไม่รู้มากมายมาอยู่เต็มบ้าน มันก็น่าน้อยใจอยู่
อืม
เออ แต่ก่อนมีแต่มีบุญคนเดียว โอ้ตัวเดียว
มันเคยงอนมันเคยงอนหลายครั้งนะมันเคยงอนหนีออกจากบ้านมันแบบว่ามันออกมาอยู่ข้างนอกที่เอาจำปามาใหม่ๆนะมันก็งอนเหมือนกันนะ
อืม
ที่เอาจำปามาเลี้ยงใหม่ๆมันก็งอน
แมวก็งอนเป็นมันก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละ
เออมันก็งอน เดี๋ยวสุดท้ายมันก็เออไม่หายงอนแล้วมันก็รักกัน
อืม ตอนนี้ก็รอปูน
แต่พอมีเจ้าไอ้นั่นน่ะเจ้าดำๆนั่นมา
ท้ายคลิปนี้ก็ไปดูเสือรดน้ำต้นไม้นะฮะขอบคุณครับ
มีเจ้าตัวดำนั่นแหละมาน่ะ
ด้วยนะนะเงินเดือนออกแล้วครับ ขอบพระคุณครับนะฮะอย่างที่พี่เสือบอกไปนะว่า นะ มันเป็นโอกาสเนาะนะฮะ โอกาสตั้งแต่เราได้ นะเดินทางมาอยู่ที่สี่กอนะฮะเมื่อสี่ปีสี่เดือนที่แล้วนะฮะ เพียงแค่สามเดือนนะฮะเราก็มีผู้ติดตามนะหนึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็มีรายได้นะจากการทำ YouTube นะครับ ตั้งแต่เดือนที่สี่นะก็ถือว่าเร็วมากนะครับ ขอบคุณพี่ยูโรครับผมนะฮะ ต้นประดู่เป็นสัญลักษณ์ของทหารเรืออ้าวนี่นะฮะข้อมูลจากน้องชนซี่นะครับผมนะ ขอบคุณคุณคูเปอร์นะฮะคุณคนคิดบวกคุณพี่ประภาคุณพี่น้ำนิ่งคุณเครือวันนะฮะ คุณวราพรนะฮะ คุณลำไยนะฮะคุณพี่น้ำนิ่งคุณยายอ๋อยยายอ๋อยคุณรัตนาพรนะฮะ ขอบคุณนะครับคุณลักษณ์นะฮะชอบเสือพูดดีคิดดีขอบพระคุณครับ ในป้าไทยบ้านคงจะตื่นรดน้ำให้น้องแตงโมแต่เช้านะฮะ ก่อนที่จะไปใส่บาตรนะครับ นะบางแถวก็ นะยังไม่ออกเลื้อยนะฮะ บางต้นนี้ออกเลื้อยแล้วนะบางต้นยังคงเป็นพุ่มพุ่มพุ่มอยู่แบบนี้นะนะครับ นะก็อาจจะนะไล่เลี่ยกันนะคุณผู้ชมนะ นะอันเนี้ยที่มันไปไวเพราะว่ามันมีแค่ต้นเดียวเนาะนะฮะ นะในหนึ่งหลุมเนี่ยเราหย่อนไปประมาณ สามถึงสี่ เมล็ดนะฮะแต่ว่าเขา นะเขาโตมาแค่นะต้นเดียวนี่นะฮะเห็นไหมฮะเขาก็จะเลื้อยไปไวนะเพราะว่า ไม่มีใครแย่งอาหารนะฮะแต่บางหลุมเนี่ยโอ้โหนี่นะเห็นไหม นะมากันนะทั้งสามเมล็ดแบบนี้เป็นต้นนะมันก็จะเลื้อยช้าหน่อยนะครับ รอ นะให้ อยากจะจริงๆนะอยากจะให้มันเหลือแค่หลุมเดียวเอหลุมละต้นแบบนี้นะ พี่เสือก็อยากจะย้ายมันออกมาแต่ว่าถ้าย้ายตอนเช้าเนี่ยไม่รอดเนาะนะต้องย้ายย้ายตอนค่ำนะฮะ แต่เราก็ลืมตลอดเลยนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ย้ายสักทีหนึ่งนะฮะ ปิดไฟหรือยัง บางวันก็ลืมปิดไฟหลังบ้านนะฮะ วันที่กลับบ้านไปงานแต่งน้องสาวเนี่ยกลับบ้านไปสามวันนะไม่ได้ปิดไฟนะฮะ <laughs> ป้าไทยบ้านบอกอ้าว ป้าไทยบ้านนึกว่าเสือเปิดไฟไว้ให้ความสว่างให้กับป้าไทยบ้านนะฮะ จริงๆแล้วคือลืมนะ โอ้ความขยันของพระอาทิตย์มานู่นแล้ว เช้านี้กี่องศาเนี่ยพี่เสือก็ลืมดูนะเดี๋ยวนะเช็คอุณหภูมิก่อนนะ ทุกวันเราจะต้องเช็คอุณหภูมิด้วยนะ น่าจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะฮะเพราะเราไม่ได้มองหาเสื้อแขนยาวแล้วนะครับ อุณหภูมิ อุณหภูมิกุดเรือคำ
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาในกุดเรือคำ
นะยี่สิบสององศานะเมื่อวานนี้ยี่สิบเอ็ดนะถ้าใครจำตอนที่พี่เสือขึ้นไลฟ์สดได้เนาะ นะเมื่อวานยี่สิบเอ็ดองศานะฮะวันนี้ยี่สิบสององศานะครับผม